ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมยังมีผู้ชมอีก 91.1% นะครับที่ยังไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไปดูกันได้เลยนะครับผมโอเคผมก็วันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโต๊ะนะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็อยู่กับคลิปแกล้งนะทุกคนแต่ตอนนี้นะครับผมอยู่ในเซิร์ฟของ
ไอ้บอยมีอาหารปะ
Family Pixelmon นะครับผมนะครับ
อะไรนะ
มีอาหารไหม
อาหารเหรอไม่รู้เขาไม่แจกปะ
มีแจกเลยไอ้ก้า
ใช่ ฮะ
ไอ้ก้าอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับอยู่ครับเฮ้ย
โอเค
พี่มีอาหารไหมวะ
ไอพี่มีอาหารอยู่เนี่ย
เฮ้ยเนื้อหมาเนื้อหมาอัดแท่งนี่หว่า
ใช่แล้ว โอเคทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาแก้กล้านะผมเราจะแบบแปลงร่างเป็นกราดอนนะหรือว่าแบบโปเกมอนในตำนานทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผม spawn ให้ดูนะ มันจะวิ่งตามมาเปล่าวะ นี่ทุกคนมันจะเหมือนแบบว่าตัวสักอย่างอะเหมือนแบบว่า
บอสอยู่ไหน
อะไรนะ
เรียกว่าตัวดีวะ
บอสอยู่ไหน
อยู่เหมือนก็ซิล่าทุกคน
ไม่รู้อยู่ที่ไหนไม่รู้เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะทำการทับวีแบบให้ล่องหนนะ นี่ โอเคนี่ครับมันจะมองเราไม่เห็นนะเดี๋ยวผมจะลองแบบไปหาก้าดูไม่อยู่ไหนวะ
ไม่เห็นเท่เลย
อีตุ๊กอะ
เออ
เห็นปะวะ
โอ้ยฝนตกโอ้ยฝนตก
เห็นปะวะ
พายุหมุนทะเลทรายพายุหมุนไซโคลน
ไม่เห็นนะทุกคนเห็นปะมันไม่เห็นผมนะตอนเนี้ยไอ้ก้าน้องรัก
ไอ้ก้า
เฮ้ยใครอ่ะ
พี่ฟรีโต๊ดเอง
เฮ้ยใครอะ
ไหนอ่ะพี่อยู่ไหนอ่ะ
มึงคือไม่พี่ตามหาโปเกมอนอยู่ไงพี่ตามหากอร์ดอนกันอยู่อะกาดอนอะกาดอนอะ
ไอตัวที่มันตัวแดงๆอ่ะเนี่ย
เออเหมือนมังกรนะ
ใช่ที่มันอยู่เหมือนก็ซิล่า
เออเหมือนกอซิล่าก็ซิล่าแดง
อ๋อก็ซิล่า
เออเอ็งรู้จักใช่ปะ
รู้จัก
โอ้โหเอ็งมีบอลไหมเนี่ย
อยากได้ปะ ไม่มีเลยมีแต่ชามิเดอร์
เออ เดี๋ยวพี่ให้บอลเองดีกว่าเนี่ยพี่อยู่ด้านหลังเนี่ย
ไหนอ่ะ
นี
เฮ้ยเอาอ่ะ
่ เออเดี๋ยวพี่ให้บอลเองกันเนี่ยเอาบิสบอลไปเลย
อู้
พอดีว่าพี่เป็นแอดมินนะน้องก็เอาไปจับโปเกมอนไงจับตัวที่อยากจับเลย
เอาไว้ทำอะไรดิ จับตัวอะไรได้บ้างวะเดี๋ยวเราเทส
เออเบสบอลมันทำอะไรได้อะ
เบสบอลนะก็
บอล
เอาไว้ต
เป็นมันีไม่ตีไงเอาไว้แบบเล่นเป็นกีฬาไงเบสบอล
คนละเบสบอลอีก
นั่นเบสบอลโคตรเท่
<laughs>
เฮ้ยจับไปเด็กทารกนี่ดีกว่า
ไหนวะ
น้องหนุ่ม ในเด็กเป็นนะ
เฮ้ยมึงอย่าด่าน้อง เฮ้ยเมื่อจะเจอกาดอนวะเนี่ย
บ้าบอมันหายากวะเนี่ย
มันหายากดิก้าโปเกมอนในตำนานนะถ้ามึงเจอมึงก็บอกพี่ด้วยพี่จะรีบทีพีไปหาเลย
อืม
โอเคโอเค เบ้งนี่ผมจับไอเด็กทารกนี่อยู่ เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยพี่การ
อะไร
อะไรวะไอ้ต้าเจออะไร
ผมเจอไอตัวแดงๆนี่ไงมันวิ่งอย่างเร็ววิ่งไปเดอะแฟลชเลย
ตัวเด้งเนี่ยวะ
มึงเจอไวจังวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวใช่เหรอวะ
เนี่ยมีอยู่มันวิ่งเต็มวิ่งอยู่หน้าผมเนี่ยเฮ้ยมันไปไหนแล้วอ่ะ
ไหนอะ
มันวิ่งไวจังอะ
เอ้าไปแล้วมันวิ่งแล้วเอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวแผนที่
เอ้า เอาพี่การ
เหรอ ไหนอ่ะ
ไม่มันวิ่งไปนู่นอ่ะเมื่อกี้วิ่งทางนู้นอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
เอากล้ามึงหลอกกูปะเนี่ยกู
ไม่ได้รอกูไป
ก็วิ่งมาจากทางนู้นไง
มันวิ่งลงทะเลลงถ้ำไปแล้วพูดจริงๆ
กล้ามั่วเว้ยไม่เพราะก็กูวิ่งมาหาทางนี้เนี่ย
มันวิ่งจริงๆเมื่อกี้ตาผมไม่ได้เล่นะเว้ย
เลยพี่ไปหามันต่อแล้วก็มันโคตรขี้ตอแหลไอ้กล้าเอ้ย
โอ้อะไรวะพูดจริงนะเนี่ย ไอ้บอสก็เห็นเมื่อกี้ มันเห็นได้ไงวะ
ไอ้บอส ไม่เห็นได้ไง มันไม่เห็นหรอกมันไปอัดคลิปพี่ไม้แล้วมั้งกาย
โอ้อะไรวะ เว้ย มาอีกแล้วเนี่ย
เอ้ยมึงก็จับดิวะ
เฮ้ย ผมปาอยู่ปาบอลเบรก เบ้ง
เอ้ยมึงปาโดนไหมเนี่ยมันหลบเก่งเหรอมันหลบเก่งเหรอ
ปาไม่โดน ปาไม่โดน เอ้า ปาไม่โดน
มันหลบเก่งเหรอก้า
เอ้ย โน่นน่ะมันไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่น
ก็อย่างเงี้ยมันพลาดสายตานะถ้ากล้าพลาดสายตาพี่แบบโมโหกล้าจริงนะเว้ย
มันหายอีกแล้วอ่ะ พี่การมันหายไปอีกแล้ว
หายแล้วเหรอ
ไหนเนี่ย พี่อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยมันกระโดดมันกระโดดมันกระโดดเฮ้ย โปเกมอน มันกระโดดเลยโอ้ my god โอ้ my god
<laughs>
ปา
มันกระโดดได้ด้วยเหรอวะตัวก็หนัก
เบิร์ดจิงโจ้เลยอุ้ยว่าจิงโจ้เลย
มันจิงโจ้เลยเหรอ
เนี่ยผมปาบอลไม่โดนเลย
ใช่เหรอ โอ้ยมึงปาก็ปาบอลเถื่อนเกินบางทีอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันทำไมมันในเนี่ยบ่นแล้ววะบอลบ่นแล้วเนี่ย เก็บก่อนไล่เก็บก่อนมันวิ่งไปไหนแล้ววะเอา
เหมือนจิงโจ้เลยเหรอวะ
เหมือนจิงโจ้เลยอ่ะ อ้าว เฮ้ยแล้วบอกว่ามันท้าผมเนี่ยเอา เฮ้ยมันวิ่งเนี่ยมันวิ่งเนี่ยทีเงี้ยมันวิ่งเข้าหาผมเนี่ย
มันกูสักทีเองเหรอ
มันเนี่ยมันน่ะเอาตายเลย เฮ้ย เฮ้ยกระทืบเอาเฮ้ยปา เฮ้ยเฮ้ย เก็บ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 ไหนวะ ไปไหนเนี่ยวะ เฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะเฮ้ยกาดอนหนอ เว้ย พี่การมาเร็ว
ไหน
มาเร็วมันอยู่นี่ ไม่มีละสายตาผมไม่มีละสายตารอบนี้ไม่มีละสายตาพูดเลย นี่ไง มาแล้ว ไอ้กิ้งเหลนเว้ย
มันน่า
อ้าว เอ้า
อะไร
หายไปแล้ว
เอ้าไม่หายอ่ะแล้วบอกให้ดูไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ๆก็หายไปเลย
เฮ้ยกล้ามึงบ้าปะเนี่ย
จริงผมพูดจริงๆมันหายไปแล้วเมื่อกี้อยู่ๆก็หายไปเลยอ่ะ
โอ้โหกล้าคือแปลว่ามัน respawn หนีไปแล้วดิ respawn หายไปแล้วอะ โอ้กล้านี่โอ้โหเรามาเล่นกันครั้งแรกกันเนี่ยเซิร์ฟนี้แบบ lag ปะหรือว่าเล่นดีไหม
เฮ้ยเซิร์ฟนี้ผมว่าดีว่ะ
ดีเหรอ
อย่างลื่นอ่ะลื่นปืนลื่นปืน
เออ พี่ว่าเซิร์ฟนี้ลื่นเหมือนกันนะแต่พี่ยังไม่เจอกาดอนเลยทำไมกล้าโชคดีกว่าพี่วะ
ผมเจอได้ไงวะเนี่ยผมดวงดีไง
เออ
ฟรีสำหรับเด็กใหม่ Rare candy Rare candy
อะไรคืออะไร candy วะ
Rare candy ไม่รู้อะ เฮ้ยมันจะโปเกมอนว่ะ
มึงอะไร candy มาจากไหนวะ
ไม่อยู่ๆมันก็ปลิวเข้ามาทางเข้าหาตัวผมเลย
นี่ของอะไรไม่ใช่เหรอ
ใช่
อืมใช่แล้วก็
ชื่อมัน Rare Candy ก็น่าจะของ rare แหละ อยู่มันก็ปลิวเข้าตัวไง
เออ
โคตรงงโคตรงงหา
แล้วมึงเจออีกมึงจะจับมันได้ป่าวะ
ไม่รู้อ่ะเว้ย เฮ้ย เจอแล้ว พี่โต๊ดมาดิว
เจออีกแล้วเหรอ
นี่ไงมาเดี๋ยวนี้มันอยู่ไหนอ่ะเอา
เฮ้ยยังมึงโหดจังวะมึงเป็นใครเนี่ย
เอ้ยหนอนใต้สะพานไม่ใช่ เบ้ง ปลาไปโดนดิเหรอปลา โอ้ยบอลพังหมดแล้วมั้งเนี่ยปลามาอย่างเยอะเลยเฮ้ย เฮ้ยแต่เซิร์ฟเขาดีปลา ไม่มี delay เท่าที เบ้ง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 
แต่ยังปลาไม่โดนเลยเหรอกะ
แตก ปลาไม่โดน นี่ลูกสุดท้ายเบ้ง
เอ้า
เป็นไงไม่โดนด้วย
หมดแล้วเหรอบอล แล้วพี่ให้ไปเยอะมากเลยไม่ใช่เหรอวะ
ยาง ผมไล่จับมันเมื่อกี้
อ๋อ โอเค
ปลาเข้ากระบาลมันเมื่อกี้
มันตอนนี้มันอยู่ไหนแล้ววะ
มันไม่สลบอ่ะ
<laughs>
โอ้ยมันอะไรของพี่เนี่ยเอา
อะไร มันเป็นของพี่อะไรกันตอนนี้ของพี่เอง
โอ้แล้วพี่มันหลอกทำไมเนี่ยเอาบอลหมดเลยเนี่ย
อะไร <laughs> เอ้ยก็นี่มันคือคลิปแกล้งไงก้าเป็นคลิปแกล้งไง
อะไรวะเนี่ยเอา เก่งเหลวกระโดดเก่งเหลวโอ้โห
<laughs> ทุกคนนะครับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมใครที่อยากมาเล่นกับผมก็เข้าแบบ IP ตามเซิร์ฟได้นะทุกคนก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ใต้คลิปนะครับใส่แบบวิธีสอนดาวน์โหลดเซิร์ฟนี้นะวิธีเข้ามาเล่นนะทุกคนเดี๋ยวใส่ไว้ใต้คลิปนะ กล้าเป็นไงบ้างตอนแกล้ง
โอ้ยอีกแหละดูคนเราดิ
ตอนแรก คิดจะเป็นการกอร์ดอนจริงปะตอนแรกอะ
ไปคิดว่าเป็นของจริงนะก็เชื่อนึกว่ามันกระโดดได้ด้วยดูดิ
เออแม่งกระโดดมันจริงเจ้าตัวเป็นคนหาเลยทุกคนโอเคเจอกันคลิป
มีกระโดดจริงๆด้วย